มาแล้วครับ และแล้วเนนน้อยก็ได้สักทีโอ้โห เอาว่ะกูนอนหลับแล้วคืนนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะ
โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับนี่จะมารีวิวเกม เส้าหลินของค่าย PG นะครับผมด้วยทุนทั้งหมด 400 บาทครับนี่ <coughs> โอเคครับผมอย่าบอกนะว่าเอามาถึงก็เข้า free spin เลยนะครับเนี่ยโอ้โหเอาว่ะ ไป เรือไหนดี สี่หมุนดีไหม เอาสี่หมุนแหละ ไปครับ ฟึบฟึบฟึบโอ้โหเนนน้อยถ้าเนนน้อยเต็มจอแล้วผมบอกเลยว่าเอาวิ่ขาดแค่ช่องกลางว่ะ <coughs> ขาดช่องกลางไปหน่อยครับ เฮ้ย โอ้โห เหมือนจะเฟี้ยวนะครับได้มา15 บาทแง่ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เข้าซ้ำสองอีกแล้วครับทุกคน <coughs> ไปล่อเหมือนเดิม ล่อสี่หมุนเหมือนเดิมครับ <coughs> ขออภัยครับป่านนี้หูแตกกันแล้วมั้งขออภัยนะ <coughs> ผมได้ไปทั้งหมด9 บาทน่าเกลียดเกิน น่าเกลียดเกินปุยมุ้ยเอาอีกแล้ว free spin ลงโคตรบ่อยเลยเอา ลงทำไมลงแล้วได้9 บาท10 บาทไม่เอานะลองเปลี่ยนอันบ้างครับ เปลี่ยนอันบ้าง free spin 3 รอบแต่เงินแม่เพิ่มเลยทุกคนเงินน้อยกว่าตอนเอามาด้วยเอามา400นะ <laughs> เฮ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้โห สายหัวเลย หัวจะปวดว่ะ หัวจะปวดว่ะ <coughs> เอาดอกนี้โอเคครับได้อยู่เท่าไหร่วะเนี่ย ได้มา200 บาทครับ ดีขึ้นมานิดนึง เอาให้ดอกนี้ได้อีกแต่ไม่เต็มจอครับ อึ๊บอึ๊บเอาเรียบร้อยแล้วครับผม scatter ครบ3ตัวแล้วครับ มารอบนี้รอบเป็นเน้นน้อยแล้วกัน ไม่รู้หรอกวันนี้ผมต้องเอาให้ได้อะ ต้องได้อะมันต้องได้อะมันต้องได้บ้างแหละ โอ้โห ใจขาด <laughs> อะไรอ่ะ เฮ้ย3 บาทบ้าหรือเปล่าวะแก เฮ้ยเปลี่ยนเบ็ดเลย โมโหแล้วโมโหแล้ว มา เบ็ด10 บาทมาดูดิ แม่ง แก้ตัวมาแก้ตัว โอ้ทำไปได้ยังไงวะเมื่อกี้กี่บาทวะ3 บาท4 บาทบ้าหรือเปล่า เอ้ยเกือบเต็มจอเว้ยตัวเดียวเองเพื่อนๆแหม ดูดีขึ้นมานิดนึงครับผมได้ไปทั้งหมด138 บาทครับ เอาละจ้า ฟึบ ได้ไป1,292 บาทครับผม แหม ค่อนข้างดี ตัวนี้ตัวถูกครับผมเลยจะไม่แพงเท่าตัวเมื่อกี้นะเมื่อกี้มันตัวแพงหน่อย เอาแล้วครับไอ้อ้วน เนนน้อยอ้วน <coughs> ได้ไป392 บาทเริ่มมาแล้วเว้ย พอเริ่มเปลี่ยนเบ็ดอะไรๆเริ่มดีขึ้นครับแหมยอดเงินเริ่มกระโดดขึ้นมาหน่อย ตอนแรกไม่ขยับเลยอ่ะเพิ่มเบ็ดต่อเอ้ามาแล้วจ้าเบ็ด30 บาทด้วย เอาตัวนี้แล้วกัน เนนน้อยแม่ง มันเขี้ยวอ่ะผมมันเขี้ยวมากเลย หรือ เอาละ โอ้ยได้ไป120 บาทน้ำตาจะไหล โอ้132 บาทนี่เบ็ด30จริงเหรอวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยวันนี้ free spin เป็นยังไงวะ ไม่เป็นไรช่างมัน ด้านนอกเราได้กำไรก็พอแล้วครับนะตอนนี้กำไรมา 2,000 กว่าบาทแล้วไปต่อครับไปต่อ มาดิมาดิ เท่าไหร่วะเนี่ยเท่าไหร่วะเนี่ยอุ้ย 1,284 บาทครับได้อยู่ได้อยู่ครับอันนี้ได้อยู่ มาอีกรอบหนึ่งครับผม free spin มารอบนี้เราเอาเน้นน้อยมา เฮ้ยเน้นน้อยโหเอาหน่อยดีเฮ้ย โหแค่ตัวเดียวเองอะทำไมแถวล่างสุดมันไม่ให้วะ เสียดายจังจะครบอยู่แล้วนะจะได้ครบแบบว่า ยังดีครับผม ถือว่า free spin รอบนี้ดูดีขึ้นมานิดนึง เอาอีกแล้ว free spin อีกรอบหนึ่งโอ้ free spin เป็น10รอบเลยวันนี้ นะ free spin เป็น10รอบเลยวันนี้ เดี๋ยวจัดหน่อย จะเอาจนได้อะจริงๆวันเนี้ย เห็นแล้วมันหงุดหงิดอะมันไม่ได้สักทีทุกคน ดูดิ <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยก็ไม่ครบ ก็ไม่ครบอยู่ดี <laughs> เอาอีกแล้ว เฮ้ย free spin ลงโคตรบ่อยเลยแต่ว่ามันได้ถูกแล้วแหละสมควรลงบ่อยหรอกให้รางวัลแค่นี้ยุ้มหยิมยุ้มหยิม ยังไง โอ้โหนิ่งเลยวะ มาแล้วครับและแล้วเนนน้อยก็ได้สักทีโอ้โหเอาวะกูนอนหลับแล้วคืนนี้ โอเคครับเดี๋ยวพอเลยเดี๋ยวผมขอตัวเลิกเลยแล้วกัน <laughs> รอมานานแสนนานครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปถอนเงินก่อนครับใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า